ปิดด่านชายแดน โรงงานประกอบรถยนต์ต่างชาติเสียหลัก สินค้าข้ามชายแดนกระโดดขึ้นท่าเรือ Laem Chabang เรียกร้องให้มีการเจรจากับกัมพูชา หอการค้าไทยเรียกร้องรัฐบาลเปิดโต๊ะเจรจากับกัมพูชาเพื่อเปิดด่านชายแดน หลังจากประชาชนชาวไทยได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง โดยโรงงานประกอบรถยนต์ต่างชาติหลากหลายในไทย ได้รับผลกระทบจากกระบวนการผลิต เนื่องจากเพราะห่วงโซ่อุปทานอะไหล่จากประเทศกัมพูชาไม่สามารถส่งกลับมาประกอบในไทยได้ ขณะที่สินค้าขนส่งผ่านแดนจากประเทศอื่นๆกำลังล้นคลังสินค้าที่ท่าเรือ Laem Chabang ทำให้ต้นทุนรายวันพุ่งสูงขึ้น นายจิรพันธ์อัศวการกุลรองประธานหอการค้าไทย และประธานคณะกรรมการการค้าชายแดน สภาหอการค้าแห่งประเทศไทย ได้เปิดเผยกับประชาชาติธุรกิจว่า ล่าสุดคณะกรรมการการค้าชายแดนและผ่านแดน ได้ประชุมร่วมกับหอการค้า เจ็ด จังหวัดที่มีพื้นที่ติดกับกัมพูชา เพื่อหารือถึงสถานการณ์และความต้องการของผู้ประกอบการในพื้นที่ ผลสรุปคือทุกจังหวัดได้เห็นตรงกันว่าควรเรียกร้องให้หน่วยงานรัฐของทั้งสองประเทศ เร่งเปิดการเจรจา เพราะขณะนี้ประชาชนทั้งสองฝั่งกำลังได้รับความเดือดร้อน และไม่สามารถค้าขายกันได้ตามปกติ ประเด็นสำคัญอีกเรื่องคือกัมพูชาเป็นแหล่งผลิตวัตถุดิบบางชนิดสำหรับส่งต่อให้โรงงานอุตสาหกรรมในไทย โดยเฉพาะเครื่องอะไหล่รถยนต์ ที่ผ่านมาผู้ประกอบการไทยมักส่งวัตถุดิบไปผลิตที่กัมพูชา โดยอาศัยสิทธิประโยชน์ทางภาษีของกัมพูชารวมถึงค่าแรงงานต่ำกว่า แล้วเครื่องอะไหล่เหล่านั้นต้องส่งกลับมาประกอบในไทย ทำให้โรงงานในกัมพูชากลายเป็นส่วนสำคัญของห่วงโซ่อุปทานอุตสาหกรรมยานยนต์ไทย ที่มีมูลค่าประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน ล้านบาท แม้มูลค่าการผลิตอาจจะไม่มากก็ตาม แต่กระบวนการผลิตรถยนต์ของบริษัทต่างชาติที่ตั้งโรงงานในไทยได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง ทำให้พวกเขาต้องหาแหล่งวัตถุดิบอื่นมาทดแทน ผู้ที่ได้รับผลกระทบไม่ใช่เฉพาะแค่ผู้ประกอบการเท่านั้น แต่รวมถึงทั้งประเทศด้วย ผมคิดว่ารัฐบาลควรบริหารจัดการเรื่องความมั่นคงตามแนวชายแดนให้ดี โดยไม่ให้กระทบต่อเศรษฐกิจและประชาชนมากนัก การปิดด่านชายแดนจะกระทบต่อคนไทยโดยตรง เพราะปกติมีตลาดที่คนในพื้นที่ข้ามไปซื้อสินค้า เมื่อปิดด่านก็ทำให้ลำบาก พ่อค้าแม่ค้าก็เดือดร้อนไม่มีรายได้ บางคนเป็นหนี้ด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นผมอยากให้รีบเจรจาโดยเร็ว แต่ถ้าฝั่งไทยเปิดด่าน แต่ฝั่งกัมพูชาไม่เปิด ก็จะไม่มีประโยชน์ และควรกำหนดเวลาเปิดปิดให้ตรงกัน เช่น ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ สิบหกนาฬิกา เพื่อให้การค้ากลับมาเดินหน้าตามปกติ แม้เวลาสั้นลงก็ไม่เป็นปัญหา ผู้ประกอบการพร้อมปรับตัวอยู่แล้ว นายจิรพันธ์กล่าว แม้การปิดด่านจะเพิ่งมีขึ้นไม่กี่วันก็ตาม ผลกระทบอาจยังไม่รุนแรงมาก แต่หากยังยืดเยื้อต่อไปมันจะส่งผลกระทบอย่างรุนแรง โดยเฉพาะสินค้าอุปโภคบริโภคในชีวิตประจำวันที่ปกติส่งจากโรงงานในไทยไปยังพนมเปญและเสียมราฐ หากซื้อขายไม่ได้ การค้าจะหายไปและกัมพูชาอาจหันไปนำเข้าจากเวียดนามหรือจีนแทน แม้ระยะทางไกลกว่าและต้นทุนโลจิสติกจะแพงกว่า แต่ก็ยังเป็นทางเลือกหนึ่ง จึงควรเร่งเปิดด่านเพื่อรักษาฐานลูกค้าไว้ นอกจากนี้ยังส่งผลกระทบต่อสินค้าที่ขนส่งข้ามแดนจากประเทศอื่นๆ โดยเรือมาถึงท่าเรือ Laem Chabang และต้องเก็บไว้ในคลังสินค้าปลอดภาษี เพื่อรอส่งต่อไปกัมพูชา แต่ขณะนี้ทำไม่ได้เพราะด่านไม่เปิด ทำให้สินค้าเริ่มล้นคลัง และเกิดต้นทุนรายวันตามมา นายจิรพันธ์กล่าวเพิ่มเติมว่า นโยบายการทำงานของคณะกรรมการการค้าชายแดน ได้ดำเนินการมาตั้งแต่สมัยนายสนั่นอังอุบลกุล อดีตประธานหอการค้าไทย ต่อเนื่องมายังดรปรีดีอารัมวัฒนา ประธานหอการค้าคนปัจจุบัน โดยพยายามขยายการค้าในแต่ละจังหวัดให้มากที่สุด ผ่านการพูดคุยกับภาครัฐเพื่อลดอุปสรรคของการค้าชายแดนระหว่างกัน รวมถึงการผลักดันให้ประเทศเพื่อนบ้านต้องการใช้สินค้าไทยมากขึ้น และส่งเสริมการค้าผ่านแดนให้ตัวเลขเติบโตมากขึ้น ที่ผ่านมาหอการค้าได้รับฟังปัญหาจากผู้ประกอบการ รวบรวมข้อมูลและพูดคุยกับหน่วยงานภาครัฐของทั้งไทยและประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อทำความเข้าใจปัญหาและหาทางออกร่วมกัน เพื่ออำนวยความสะดวกในการเพิ่มมูลค่าการค้าชายแดน ที่ผ่านมาได้มีการพูดคุยกับผู้ประกอบการบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ไทยเมียนมาและไทยลาว พบว่าหลายปัญหาที่เกิดขึ้นในขณะนี้เป็นปัญหาที่เกิดจากภายในประเทศเพื่อนบ้านเอง ซึ่งหลายเรื่องอยู่นอกเหนืออำนาจของคณะกรรมการที่จะจัดการได้ จึงได้พยายามอธิบายให้ผู้ประกอบการเข้าใจว่าอะไรที่ทำได้และทำไม่ได้ และพยายามหาวิธีแก้ไขไม่ให้สิ่งเหล่านี้กลายเป็นอุปสรรคในการค้าของผู้ประกอบการ ซึ่งบางกรณีผู้ประกอบการก็ต้องหาวิธีแก้เอง ไม่สามารถพึ่งพารัฐได้ทั้งหมด